ราดลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่พริกเผาลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ตีให้พริกเผาแตกจ้ะ นี่คือยี่ห้อผงหม่าล่าที่เราจะใช้นะจ๊ะ ใส่ผงหม่าล่าลงไปหนึ่งช้อนจ้ะ ตามด้วยผงปรุงรสจ้ะ ตามด้วยซอสพริกจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะ แล้วก็ใส่งาขาวลงไปจ้ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบจ้ะ ซอสหม่าล่าของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันเลยจ้า ราดลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคน น้ำซอสหม่าล่าของเราจ้ะ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องหมูน้อย Channel อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้หนูจะพามากินเห็ดเข็มทองราดซอสหม่าล่าจ้า ซึ่งวิธีทำก็ไปดูต้นคลิปได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูจ้ะว่าจะอร่อยแค่ไหนจ้ะ นี่จ้ะ อืม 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 อร่อยมากจ้ะ ไปทำตามสูตรกันได้เลยนะจ๊ะ รับรองจ้ะว่าอร่อยจ้ะ อืม อืม สุดยอดจ้ะสุดยอด อืม หมดแล้วจ้ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมไปทำตามด้วยนะจ๊ะ รับรองจ้ะสูตรนี้อร่อยแน่นอนจ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้ะ